เลขาประธานหิวตอนไก่อบปี๊บเย่ไก่อบฟางคือทำหลายรอบแล้วจำขั้นตอนได้อยู่แต่ว่าทำไม่เป็นแค่นั้นแหละ
ตำกระเทียมครับ
ร้อนไม่ร้อนทุกคนดู เผาจนหัวหงิกอะครับทุกคนครับ
ล่างนั่นแหละล่างไป
ได้อยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
แทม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 แท
เฮ้ย
มแทมเฮ้ย
โอ้ เฮ้ย เลขาประธานหิวตอนไก่อบปี๊บเย่ นี่ครับวันนี้นะครับผมเราอยู่กับเชฟลีแล้วก็ป๋าท๊อปคนชักว่าวอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาทำไก่อบปี๊บกันคือปีที่แล้วเนี่ยผมเคยทำกันแล้วนะครับไก่อบปี๊บเนี่ยเราก็ทำอยู่ที่ทุ่งนาเชฟลีเหมือนเดิมนะครับมาพ่อขั้นตอนแรกเราทำไงก่อนครับตอนนี้
ขั้นตอนแรกเราเตรียมปีบก่อนครับ
เตรียมปี๊บก่อนเตรียมปี๊บอ่ะ
เตรียมปี๊บก่อนครับ
เราไปทำไม
แล้วเอาเดี๋ยวเราไปหาฟางมาก่อน
เราต้องหมักไก่ก่อนไหมครับ
หมักไก่ก่อนครับ
อ่าหมักไก่นะครับผมแล้วก็
เอาปี๊บเอาไปงวม
อ่าเดี๋ยวเราไปเตรียมสถานที่
ไก่แล้วเราเราไปหาฟางก่อน
โอเคไปหาฟางนะครับฟางให้ฟูไปหาฟางไหม นี่นะครับฟางเราก็หาง่ายๆนะครับคือเรามีอยู่แล้วเป็นฟางอัดนะทุกคน
ไป
เอาเลย ไก่อบฟางคือทำหลายรอบแล้วจำขั้นตอนได้อยู่แต่ว่าทำไม่เป็นแค่นั้นแหละก็ให้เชฟดีทำให้กินเหมือนเดิมนะครับทุกคนกดไลค์คลิปนี้ครับมาดูกันว่าไก่อบฟางของเราในวันนี้จะไหม้หรือว่าจะกินได้อะไรยังไงไปดูกัน
ตำกระเทียมครับ
ตำกระเทียมมายัดใส่นี่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อโอเคโอเค ผมเปิดไม่ออกว่ะ นี่ครับคือตอนนี้เรากำลัง เตรียมทำอะไรครับเชฟลี
โอ้ยทำที่วางไก่ เอาลงมาวางดู
วางกลางไง อ้าว
ได้
ไงครับฟูอาเซียน
ครับผม
คุณตำน้ำพริกให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ทำเป็นไหมครับ
เป็น
โอเค
ระระดับเชฟ
เดี๋ยวผมจะให้ฟูอาเซียนนะครับรับหน้าที่เป็นคน ตำน้ำจิ้ม เอาแล้วเอาแล้วแล้ว
ได้นะ
โอเคครับลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนเราก็จะเอาปีบที่เราเตรียมไว้นะครับ อ่าแล้วก็ใส่อย่างนี้ นี่นะครับวิถีชีวิตของเชฟลี ที่เขาทำมาแล้วกว่า สามร้อยกว่าตัว
ไม่หมด
อ่ะทุกคนครับก่อนที่เราจะเอาไฟมาจุดใส่ปี๊บเดี๋ยวเรามาทายกันดีกว่าว่ากี่ไฟมันจะสุกอ่ะพี่ท็อปว่ากี่ไฟ
สองไฟ
เฮ้ยพี่ท็อปบอกสองไฟทำไมเดาน้อยแท้วะอ้าวพี่ท็อปบอกสองไฟนะครับทุกคนครับเพราะ
ประมาณสามไฟหน่อยๆเอาเอาสามไฟพอดีพอดี
เฮ้ยไม่มีหน่อยๆดีเอาแบบเป๊ะๆอ่าประมาณสามไฟสามไฟโฟร์อาเซียนครับ
สองไฟ
ร้านที่ใหม่ใช่ไหม
สองไฟ
สองไฟเท่าพี่ท็อปเลยนะ
ใช่
เฮ้ยแต่นี่เสื้อโฟร์อาเซียนสวยเนี่ยสีใหม่
ใช่ครับ
สั่งได้ที่ไหนวะ
ทำได้ที่ตะกร้า TikTok ครับ
อ๋อโอเคสั่งได้ที่ตะกร้า TikTok นะครับเสื้อโฟร์อาเซียนผมคิดว่าประมาณผมเดาสูงเลยสี่ไฟอะสี่ไฟเลยแต่แตกต่างเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าใครจะทายถูกใครทายผิดทำไมวะให้โฟ
ใครผิดไม่ไม่ต้องกิน
เฮ้ยใครทายผิดไม่ต้องกินนะครับ
ใช่
เราต้องพรมน้ำนะอันนี้คือเทคนิคอะไรครับเทคนิคอะไรทำไมต้องพรมน้ำ
กลัวมันไหม้กลัวมันไหม้
อ๋อโอเคมาผมเดาไว้สี่ไฟพี่ท็อปเดาไว้สองไฟเชฟลีสามไฟโฟสองไฟนี่
ไฟแช็ก อ้าวจุด
คือเราทำไก่อบฟางอ่ะคือวันนี้บรรยากาศมันก็ร้อนด้วยไงแล้วก็เรามาอยู่หน้าไฟยิ่งร้อนไปใหญ่ทุกคนครับร้อนไม่ร้อนทุกคนดูเผาจนหัวหงิกอะครับทุกคนครับเฮ้ยมันแรงขนาดนั้นเลยเพราะหัวหงิกแล้วนะ
โอ้โหน้ำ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 
โอ้โห เฮ้ยโฟน้ำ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 
น้ำน้ำโอ้เร็ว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  ด่วน
เออเล่นถึงขนาดนี้แล้วเชฟลีผมเล่นถึงขนาดนี้แล้วระหว่างเรารอเปิดไก่ดูครับเป็นไงเชฟโฟน้ำจิ้มซิ่ง
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วโคตรแซ่บบอกเลย
เสร็จจ้ะไหนดูดิ
เอามา ตกแต่งกัน
อ๋อใส่ผักชีด้วยเดี๋ยวรอชิมของโฟกันเดี๋ยวผมชิมเลยดีกว่า
เดี๋ยวเพิ่งชิม
เอาไม่เกี่ยวผักชี
ล่างนั่นแหละล่างไปเถอะ
ได้อยู่
ย้ายไปเถอะ
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับมีความเผ็ดมีความเปรี้ยวมีความ
ล่างไปเถอะสะอาดน้ำถูละ
หวานครบทุกรสชาติมาทุกคนเดี๋ยวเราไปเปิดดูไก่ไฟแรกกันว่าจะเป็นยังไงนะครับจะไหม้หรือว่าจะไปกันต่อหรือว่าจะพอแค่นี้จะถึงไฟที่สี่ผมไหมนะครับเดี๋ยวรอดูเอาแล้วเอาแล้วรุ่นแล้วเนี่ยรุ่นแล้วเนี่ย
อ่ะลองเนาะ
เอาสิเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วท่านผู้ชมเชฟลีทำการเปิดไฟแรกว่ายังไงว่ายังไงครับ
หัวแตก
ขวดแตกว่ะเฮ้ยโอ้ยังอยู่ดียังสวยอยู่
อีกไฟหนึ่ง
สวยๆ อะไรนะ
อีกไฟหนึ่ง
เฮ้ย
ใช่อีกไฟหนึ่ง
โอ้โหเข้าขากันเลย
ใช่ไหมตาลี
อีกสองอีกสองสอง
เอออีกสองอ่ะอีกสองตอนนี้เราเปิดดูไฟแรกนะครับก็คือสีกำลังแบบดีๆไม่ไหม้นะครับไม่มีการไหม้ขอให้ถึงไฟที่สี่นะครับทุกคนครับผมจะได้เป็นผู้ชนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราไปใส่ไฟกันต่อไฟที่สองกำลังจะเกิดขึ้น
โอ้กี่ไฟวะ
ผมว่ายังไงว่าไฟนี้ก็ยังไม่สุกผมคิดแล้วนะครับ
ยังไงก็ต้องสาม
มีสีด้วย
ตั้งหัวตีน
พอนะครับไฟที่สองใส่แค่นี้พอนะครับ นั่งเตรียมดูกูกินได้เลย
ไม่ไฟเนี้ย สุกเลย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ผมว่าไม่แน่เชฟลีได้กินคนเดียวนะสามไฟ
สามไฟ เฮ้ยเรานั่งดู
ใช่
โอ้ช่วยกินหน่อยเถอะ
อ๋อ โอเค
อยากให้ช่วยอยากให้ช่วย
เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การเปิดไฟที่สอง
ทำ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 เฮ้ย
เฮ้ย โอ้
เอ
เฮ้ย
เฮ้
้
ย
ย
โอ้มันไหม ไอ้พวก
เป็นไง บอกเร็ว
โอ้ ไก่หุ้มเกาะครับไก่หุ้มเกาะ
เป็นไงไหนสี่ไฟสามไฟอะไรเนี่ย โอ้โห
คืออันนี้คือเราแกล้งไง
อ๋อเราแกล้ง
เออเราแกล้งเขาจริงๆเราก็ทำได้อยู่ของที่ดีๆเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่าเราเราไทยเตลิดเราก็เลยใส่ไฟใส่ฟางมาก
แต่แต่ถ้ามันไม่ใหม่เนี่ยสีมันสวยนะ
ใช่เพราะว่าเราก็เลยใส่ฟางมากไง
โอเคเดี๋ยวเราก็ต้องน่าจะขูดออกแหละ
นั่นแหละเข้าไปนั่นแหละ
ขูดออกเดี๋ยวเรามาทำใส่จานกินดีๆมันน่าจะอร่อย
อันนี้มีซิทเลือกไงเพราะว่าทายถูกไง
มือไม่มีสิทธิ์เพราะว่าตอนแรกเราไม่ได้คุยกันว่ามีสิทธิ์
อะไรก็ใครทายถูกได้กิน
ก็ได้กินไง
ใช่ได้กิน
ก็คือได้กินมดนี่แหละ
ใช่ได้กินเมื่อเลย
เออโอเคจับมือ
โอเค
จับมือ
ไม่เอาตะลี
เออไม่เอาได้ยังไงยังไงก็ต้องกิน
ถ้าถูกก็ต้องกินไง
เออไม่ต้องกินเนี่ย
ก็กินไง
เนี่ย
ตะลีไม่กินให้ดูก่อนเหรอเนี่ยส่วนมากอะคนแพ้คนทายพิษน่ะก็ต้องกินอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ
ก็คือเราคือเราไม่ได้คุยกันตรงนั้นไงโฟต้องเข้าใจ
เห็นไหมล่ะ
นี่เห็นไหม นี่
เป็นยวง
มามือมาเถอะ เอา
ไม่ดูแล้วเป็นปั้นทั้งตัวน่ะดูดิ
อ่ะก็ทายถูกก็ต้องกินนะ
เออมึงก็แบ่งให้ทบคนละครึ่งเถอะไอ้บ้ามา
เออก็จะทายถูกกันสองคนเนี่ย
เออเอา มึงถือ
เอออ่ะอ่ะ
ไอ้ท็อป มาเออ
อ้าวคนละคำคนละคำ
คนละคำ
ไม่ไหวเลยเนี่ย
ทายถูกด้วย
โอ้ย
อ่ะโอเคเอากิน
ผู้ทายถูกครับ
ใส่ไปเลยเออ
ไปไหนใครทำไม
เฮ้ย
โอ้บัวน้ำตาแตกผม
โอ้ไปไหนกู
โอเคนะครับผมตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยมา เกือบจะไม่ได้กินดีครับแต่ว่าเราขูดเขาเรียกว่าอะไรขูดหนังที่มันไหม้ออกแล้วมันก็สีสันสวยงามนะครับทุกคนมาลุยครับทุกคนครับ จัดการเลยครับโอ้แต่เขากินได้เด้อคนทายไม่ถูกอ่ะ
กินเลยกินเลยกินเลย
โอเคโอเคผู้ทายถูกครับ
ใส่ไปเลยเออ
ไปไหนใครทำไม อือหือ
หวานเลยนะเนี่ยดูเร็วนี่
กินคู่ข้าวสวยครับ นี่ครับ อือหือ คำโต อือหือ อือหือ โอเคคลิปนี้เราก็น่าจบกันเท่านี้นะครับทุกคนครับเดี๋ยวแถวก่อนแป๊บนึง ก็ถือว่าเกือบไหม้ไก่หุ้มเกาะครับไก่หุ้มเกาะนะครับ เปิดมาไหม้เนี่ยโคตรฮาเลยโอเคมาเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคลิปนี้ ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับผม